สาธุสาธุ
เห็นเครื่องมาบ่
ฟังลูกหลานเด้อ เสียงถ้าบ้างลูกลูกหลานหลานเด้อคันบ่ให้ก็ ให้มันเป็นทรัพย์เป็นสินได้พ่อแม่ พี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำบริเวณรอบแห่งนี้ก็ คันสิให้ก็ซอยลูกซอยหลานคันบ่ให้ก็อย่าให้มัน อันนี้เด้อ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับวันนี้นะครับวันพระนะครับเฮาสิไปตามแนวทางแม่จุฬามณีนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางของแม่จุฬามณีงวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ มีคนถือไปที่วะเนาะนี่เนาะ อ่ะนะครับสำหรับแม่จุฬามณีนะครับผมนะครับ ไปเบิ่ง ติดตามแม่จุฬามณีกันครับผม
สุดเรียนจุกบ่ อืมจริง ตั้งหอเลย
อืมเอาเห็นแล้วเห็นพี่เห็นน้องแล้วพี่จังได
เป็นจะได้แบบนี้ เอที่เจ๊กวางบ่ อืม
ยังก็เว้าได้
เอที่ เอที่จะมาตัดความ
เว้าให้เนี่ยเออเออ อยากมาเที่ยวมาก็จะได้มาเห็นเหรอ
อืม
อยากไปเลยป้ามา
ลูกชายก็อยากไปได้กับท่าน
อืม
แต่ว่าจะงามก็ปานใด
พาไปในเถาะในเถาะขึ้นฮอดพี่น้องเพิ่นว่า
อุ้ยแต่ใจสั่นแล้วมีพี่น้อง
อืม
หลายคน อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็คือหอดคือถึงกัน เป็นมาวัดปูวัดว่า อะไรก็ไปไปหลาบ้านเมืองเฮงเฮงเลี้ยงเรียน อย่ามีโรคมีภัยอย่ามีไข้มีหนาว
อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเนาะ
คอยว่า จ้าจ้าสิให้โรคโควิดโควาก็กระจัดปัดเป่าไปไกลๆอย่าให้มันมาไกลมาใกล้
ให้ได้โชคได้ลาภ
มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนก็พอร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ โอ้ยลูกหลานมันเป็นอะไร
มามึงเขาแก้ให้
อ้าว
เก็บหอดกันเพิ่นว่า
จุฬามันนี่
มีหยังก็มาบอกมาเว้าให้ลูกให้หลานได้หูนำเด้อ มันเออ
สาเอาเดียวอันใดมัน
เอออันใดสิหูอันใดบ่หูนำได้คันบ่เว้าเนาะ
เออ โอ้โหแล้ว สิไปหูจังใดกัน
ข่อยก็มนุษย์มาหน้าเนาะปึ๊กปึ๊ก
บ่มาบอกมาอันก็เอา เออก็มันมีชีวิตน้องที่สุภาพดีมันมีผู้ขาเขาอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ที่อยู่ทางผีอยู่เย็นเป็นสุขบ่อยู่ดีไม่แม่ บ่ตลาดก็เลย ว่าเป็นพี่น้องปองป้ายกันก็เลยอยากมาย่ามข่าวนั่นละอ้าวจังไดจังไดกะปกปักรักษาให้ลูกให้หลานให้หลานน้องอยู่เย็นเป็นสุข ก็เจ็บจะได้ความไข่จะมีมีแต่ความสุขความเจริญทั่วหน้าทั่วตากันเบิดสุขผู้สุขคน คนมาอยู่นำบริเวณแห่งนี้กะ
สาธุ
อย่าเจ็บอย่าจน
สาธุสาธุ
ให้ร่ำให้รวย ให้มีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขชาหาบันลือให้หุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมได้อาสาธุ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  นี่ขันดอกไม้ขันหาขันแก้วดอกไม้ธูปเทียน
ย่อขันให้เพิ่น
อาสาธุสาธุสาธุ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไปมีเบียเบียมีอัดมา ทางรถทางเรือ สิขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้เดินทางไกลไปทางเรือกะนี่ละ สาธุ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  มันก็อยู่น้ำปัจจัยสีนี่เอาลูกล่างใส่ลูก มีแต่ปัจจัยสีนี่ละพาไปพามา เดินทางตลอดปลอดภัย ไปอีก เราจะอยากมาย่างบัดนี้อยากมาจะอยากกิน อ้าว
คุยกันเอาเด้อ มาก็บ่ปาก บ่ปากลูกหลานหูนำบ่
ความอยากมาเกี่ยวมันหัดมันหัด
อืม
เอ้ย
จะได้นำบ่
อืม
อืม
โปรดภัยลูกหลานแหน่ลูกหลานผู้เพิ่นท่าก็ท่า
เฉยเลย
เอาคุยกันเอาเจ้าบัดนี้ เมื่อนาทีคอยล่ะ เฮ้ยกันนั่นเดินกลับมาจดจด
เพิ่นซื้อเจ้าแม่หยังน้อครับ
อยากมือ อยากมือเฮือนนะ
อยากมาเฮือน
อยากมือเฮือน อยากมือเฮือนเหรอจำ
ฮะ
อยากมือเฮือน
อยากมาเฮือน
เมื่อกันก็บอกลูกชายเจ้าบ้านกูบ้าน
อืม
เจ้าอยากเมื่อเรานี่
อยากมาก็อยากมาได้
อยากมาก็อยากมาอยากเมื่อก็อยากเมื่อ
มาเห็นกันแล้วก็สิไปติบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดน้อจะได้
บ่หาย
บ่ให้
บ่หาย
ถวายน้ำส้มน้ำหวานเพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นก็เลย
คือหอดกัน
มาหาพี่เพิ่น
คือหอดกัน
เออ หาพี่หาน้องก็คือคือ
อยากเมื่อก็เมื่อดี
ม่นดี
เมื่อ ง่ายๆเอง
เมื่อง่ายมากง่ายมากนะเด้อบัดนี้
มาเห็นกันแล้ว
กันพอกันแล้วแม่จุฬามณีเฮา
อืม
อ๋อจะให้ย้ายน่ะจับจึงจับอันนี้ให้แน่เนี่ย
ไห
โอ้นี่นะ
เออจับจับในไหเนี่ย
ไหเงินไหทอง
ไหเงินไหค่ำเนี่ย
อุ้ย
อืมนี่
โอ้พี่ อุดมทรัพย์ตัวนี้
อุดมทรัพย์
มันบ่เอา
อืมให้มาที่นี่
อืม
ห่วย
ให้แม่จำจับ
เนี่ย
อืม
บ่หูจับเด้อโอ้ยบ่หูอันนี้
อืมเด้อ
โอ้ย
อืมอืมเอา
คันสิให้กะอย่าตัวอย่าบังลูกๆหลานๆเด้อคันบ่ให้กะ ให้มันเต็มทรัพย์เต็มสินได้พ่อแม่ พี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำบริเวณวัดแห่งนี้กะ คันสิให้กะซอยลูกซอยหลานคันบ่ให้กะอย่าให้มัน อันนี้เด้อ
อืม ตัวใดน้อย
วัดสับเกาบุญเด้อ
หนึ่ง
หนึ่งเหรอแม่เอาเอาสองตัวสองจักตัวเอาสามตัวติ
หนึ่งแล้ว เอาสองตัวสามตัวละ
เอาอีก
อันนี้หนึ่งละอันนี้หนึ่งแล้วใส่ไปขึ้นก่อน
หนึ่งแล้ว เดี๋ยวใส่ไปขึ้นก่อนแม่เอาหนึ่งเลยเด้อเอา
หนึ่งแล้ว
หนึ่งใดละบัดนี้ หึตัวใดนี่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเอามันอ้อกไปแล้วนะแม่
โอ ยออกไปแล้วตัวนี้แม่
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอา
หนึ่งเก้า
บัดนี้ขอสามตัว
หนึ่งเก้าเอาแม่ไว้ขึ้นแน่หนึ่งเก้าเด้อตัวแรกหนึ่งตัวแรกสองเก้าเอา
หนึ่งเก้า
เอาอีก
อืม
ตัวหนึ่งเอา
เอาตัวหนึ่งจะได้สามตัว
อืม
ไม่แต่มาจุจับบางหนึ่งได้หนึ่งเก้าตรงๆตัวนี้
โอ้ได้คักตรงคัก เนี่ยจำเราให้แล้ว
ตัวใดเนาะนี่ครับ
อืม
นั่น
เอา
เก้าอีกแล้วเนี่ย
เก้า
เอา
ห่วย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
แมนเบิ้ลงวดบางหันน่ะ
บังคับถือเลยตัวนี้
บังคับถึก
ปาดคำมันงวดก้อนนี่ถือเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ เมื่อกี้มันมันออกไปแล้วแม่เอาตัวเอาไหมซะ
ก็ประหยัดไฟเขียดได้
หนึ่งเก้าเก้าให้นะแม่จับให้
หนึ่งเก้าเก้าก็ถือเลยได้เหรอเก้าเก้าหนึ่งเก้าคือสามแปดคือสามแปดแปดสามสมัยตะกี้เนี่ย
แม่ หนึ่งเก้าเก้า อืม
ยังออกได้แม่นบ่
เอาแม่แม่จำ
เฮ็ดจะได้ก็จับมันก็จับให้
อืม
จำไม่แล้ว
แล้วมันก็สิถือตัว
นะครับ แม่จำเราจับให้แล้วนะครับเด้อแม่จำเราให้หนึ่งเก้าเก้า
อืม อ่านะครับ
นะครับเจ้าแม่จุฬามณีครับเนาะนะครับอยู่ที่ทุกท่าน
หนึ่งเก้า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 หนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าโอ้คักเนาะ
หกหนึ่งก็ได้เพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ
อาจจะกลับหัวลงมาเนาะ
ครับอาจจะเก้าหัวลงมาก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า อ่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
แหมพ่อง
ฮะ
นี่ทูบที่แม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่
บ่ให้อ่ะ
บ่ให้จุดนี่
เจ๊
นี่ มันสิออกตัวนี้บ่
เจ๊
นี่ที่ทูบที่ว่าล่างล่างเพิ่นเข้าส้มเมื่อกี้เพิ่นว่า
เนี่ย บ่ให้จุดอ่ะ
แม่ว่าสิจุดบ่สิให้บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ให้จุดนะครับเล่มนี้นี่ครับพี่น้อง
อืม เรียมนี่ติ
เพิ่นเฮาสิจุดของเพิ่นได้บ่ล่ะบัดนี้
จังแล้ว
เนาะเอาไว้ให้พี่น้องเฮาเพิ่นจุดเอาเนาะนี่จังได
อืมให้เพิ่นจุดเอา
นะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่เอาแต่ว่าเพิ่นจับปิงปองได้หนึ่งเก้าเก้า
เพิ่น หนึ่งเก้าเก้าครับผม
นะครับพี่น้องเด้อนะครับว่างวันนี้แหละครับจะได้ก็คอยผู้ใดสิมา แม่จุฬามณีก็มาจุดเอาเด้อนี่ครับผมนะครับอ่ะนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับผมตามให้แล้วแม่จุฬามณีนะครับ
ที่นี้นะครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แมน ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง